ในวันที่ 27 ที่ผ่านมา ที่ทางคณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา ได้จัดงานสืบหน่อต่อแขนง สานต่อมาจากโครงการช่วยชาติขององค์หลวงตา นับตั้งแต่ที่องค์หลวงตาท่านได้ทำโครงการช่วยชาติ ท่านได้สะสม มอบทองคำเข้าสู่คลังหลวงถึง13 ตันกว่า หลังจากที่องค์หลวงตาท่านมรณภาพไปละสังขารไปแล้ว คณะศิษยานุศิษย์ ก็ยังไม่ ได้นิ่งเฉยนอนใจอะไร <coughs> ก็ยังได้สืบหน่อต่อแขนง ในโครงการของหลวงตาปีละครั้งปีละครั้ง ที่ได้รวบรวมทองคำ ที่มีคณะศิษยานุศิษย์มามอบให้มาบริจาคให้ รวบรวมแล้วก็มอบให้ ทางธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งในปีนี้ทางท่านผู้ว่า ทางผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านก็กำหนดไว้ให้วันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา เพราะว่าท่านว่างเฉพาะในวันนั้น วันอื่นๆท่านติดภาระติดประชุมบ้างติดไปต่างประเทศบ้าง ท่านก็มีเวลา เฉพาะวันที่ 27 เมษายน ทางคณะศิษยานุศิษย์ก็ต้องการอยู่ในเดือนเมษาเพราะองค์หลวงตาท่านได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นมาในวันที่ 12 เมษายน ก็เลยตกลงว่า เราไปมอบทองคำในวันที่ 27 เมษายน ก็เลยถือโอกาสในช่วงบ่ายก็เลยถือโอกาสในช่วงเช้า หล่อรูปหล่อองค์หลวงตา3 องค์ ซึ่งมีความสูง2 เมตร 80 เซน เพื่อจะตั้งบรรจุไว้ที่ซุ้มประตู ทางเข้าทางจัดแยกโกลบอลเฮาส์ขึ้นมาซุ้มประตูโขงอันนั้นก็มา2 องค์หันหลังใส่กันหันหน้าไปทางนู้นหันหน้ามาทางนี้2 องค์ก็เสร็จรุ่ร่วงไปเพื่อความเรียบร้อยตอนนี้ทางแบงก์ชาติทางธนาคารแห่งประเทศไทยท่านก็มอบเกียรติคุณบัตรมา จะอ่านให้ฟังดู ธนาคารแห่งประเทศไทย เกียรติคุณบัตร บัตรประกาศนียคุณฉบับนี้ขอถวายให้ไว้เพื่อแสดงว่า คณะศิษย์พระธรรมวิสุทธิมงคล วงเล็บหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ได้มอบทองคำแท่งจำนวน3แท่งน้ำหนัก 14.5 กิโลกรัม ที่ประชาชนได้ร่วมใจกันบริจาคให้แก่ธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อให้นำไปเพิ่มพูนสินทรัพย์ ในคลังหลวงให้เพิ่มขึ้น เป็นสมบัติของชาติไทยตามเจตนาของประชาชนผู้บริจาคต่อไป ธนาคารแห่งประเทศไทยรู้สึกซาบซึ้ง ในความเสียสละของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน คณะศิษย์และประชาชนผู้ร่วมบริจาคทุกท่าน ที่มีต่อประเทศชาติในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและพระสยามเทวาธิราช ช่วยปกป้องรักษาทุกท่านให้ปราศจาก ภยันตรายทั้งปวงมีความสุขความเจริญและสมหวังในสิ่งอันชอบธรรมทุกประการ นายเศรษฐวุฒิสุทธิวาทน พุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ให้ไว้ณวันที่ 27 เมษายน 2566 นี่คือหนังสือเกียรติ บัตรที่ธนาคารแห่งประเทศไทยท่านมอบให้ ไว้ ส่วนงานต่อเนื่องของหลวงพ่อ ก็จะมีงานอีกงานหนึ่ง งานของหลวงพ่อ ก็ เกี่ยวเนื่องจากวัดป่าหนองไผ่ ที่หลวงพ่อได้จากมา คือที่วัดป่าหนองไผ่เราก็มี อุบาสิกา ที่เป็นหลักได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่าหนองไผ่เรา ที่ท่านเสียสละทางโลกทุกสิ่งทุกประการ แล้วก็เมื่อท่านเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ในพระศาสนาในธรรมวินัย ท่านก็ทุ่มเทในการปฏิบัติแล้วก็สร้างคุณูปการ ให้แก่พระศาสนาให้แก่ประเทศชาติมากมาย บุคคลผู้นั้นก็คือศาสตราจารย์ อุบาสิกาคุณรัญจวนอิระกำแพง ซึ่งท่านได้ละจากไป ครบรอบ7 ปีในวันที่2 พฤษภาคมนี้ คณะศิษยานุศิษย์ ทั่วไปทั่วประเทศ ก็พร้อมใจกันจัด งานรำลึก ถึงคุณแม่รัญจวนอิระกำแพงมาทุกปีทุกปี ปีนี้ก็จะจัดในวันที่2 พฤษภาคม ที่วัดป่าหนองไผ่จังหวัดสกลนครเรา แต่ปีนี้มีพิเศษขึ้นมา ก็ด้วยทางจังหวัดสกลนครทุกๆอำเภอ ในจังหวัดสกลนคร ก็ได้แจ้งมาว่ามีผู้ยากไร้ หรือพวกที่ไม่มีญาติ ต่างๆทั้งหลายที่ได้ล้มหายตายจาก แต่ละเดือนแต่ละปีนี่ หลายศพหลายคนทีเดียว ก็ยังมีความขาดแคลนในเรื่องโลงศพ ตอนนี้ทางเมตตาธรรมมูลนิธิ ซึ่งก็เหมือนกับโปรเต็กตึงของจังหวัดสกลนคร ก็เกินกำลังที่เขาจะแบก ก็เลย มาบอกหลวงพ่อ ให้ร่วมบุญในวันที่2 พฤษภาคมนั้นนี้ เราก็เลยร่วมมือกับทางมูลนิธิ บูชา แทนบูชาคุณพระพุทธเจ้าและแทนคุณแผ่นดิน มูลนิธินี้ก็เกี่ยวเนื่องกับองค์หลวงปู่แบนแห่งวัดดอยธรรมเจดีย์ ที่ท่านได้ริเริ่ม ตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมา โดยให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานมูลนิธิ ส่วนหลวงพ่อเองก็เป็นประธานที่ปรึกษา เราก็เลยเห็นว่าการบริจาคโลงศพ ให้แก่ผู้ยากไร้หรือพวกอนาถา ก็เป็นบุญอันหนึ่งที่น่าจะทำอย่างยิ่ง ก็เลยตกลงว่าเราจะรับบริจาค โลงศพ แล้วก็มอบให้ทางในอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดสกลนคร มารับในวันที่2 พฤษภาคม ที่ลาน พระรูปร5หน้าศูนย์ราชการจังหวัดสกลนคร ตอนนี้ก็ไปติดต่อที่โรงงาน โรงงานที่เขาทำโลงศพ เขาทำโลงศพขายนั้น โลงละ 1,300 บาท พอเขาว่าคณะหลวงพ่อจะเอา เขาก็เลยขอร่วมบุญด้วยโดยคิดในราคาทุน โลงละ700 บาท หลวงพ่อก็เลยบอกบุญกันไป ก็มีผู้บริจาคกันมาบริจาคกันมา มากบ้างน้อยบ้าง ส่วนตัวหลวงพ่อเองหลวงพ่อก็ให้30 โลง แล้วก็หลวงปู่ว่าน แห่งวัดป่านาคนิมิตร ท่านก็ให้มา50 โลง ก็รวมกันในขณะนี้ก็รู้สึกว่าจะได้ประมาณสัก500 โลงได้ แต่ก็ยังจะรวบรวมต่อไปอีกจนถึงวันที่2 แล้วก็ มอบโลงให้ทางในอำเภอไปจัดการแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอ แล้วก็ให้คัดเลือกผู้ที่ยากไร้ชาวบ้านที่ยากไร้ ที่ทุกข์ยากอดจนจริงๆให้มารับบริจาค เพราะถ้าเราจะบริจาคมันเปิดป่าเอาทั่วไปหมดเราก็ไม่สามารถ ที่จะแจกไปได้ หมดทั้งจังหวัด เราก็ให้แต่ละอำเภอมา จัด คัดเลือกผู้ยากไร้ผู้ขาดแคลนจริงๆ มารับ โดยหลวงพ่อก็สั่งข้าวสาร จากโรงสีสีไทยใหม่ไป ถุงละ6 กิโล ก็คิดว่าแจกคนละถุงคนละถุงไปผู้ยากไร้ ส่วนทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ท่านเองก็สั่ง เอาทุนจาก ทุนมูลนิธิ บูชาคุณพระพุทธเจ้าแทนคุณแผ่นดินนี่ มาบริจาคก็บริจาคไข่คนละ1แผง แล้วก็เงินอีกคนละ200 บาท ก็เลยจะ ในวันที่2ภาคเช้า ก็เป็นงานบุญ บูชาคุณแม่รันจวน ที่พิพิธภัณฑ์ คุณแม่รันจวนที่วัดป่าหนองไผ่ หลังจากเสร็จจากงานนี้เราก็จะออกไปที่ศูนย์ราชการจังหวัดสกลนคร ก็ครูบาอาจารย์ก็รู้สึกหลายรูปหลายองค์ ก็จะมีการทักขิณานุปทาน บำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่เปตชน คือผู้มีพระคุณของพวกเราท่านทั้งหลายที่ไปร่วมในงาน แล้วก็ ถวายเป็นพระราชกุศลต่อร.5ด้วย จากนั้นเราก็จะ แจก มอบโลงศพให้แก่นายอำเภอ นายอำเภอแต่ละอำเภอจะมาเป็นผู้รับ ไปแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอ แล้วส่วนหนึ่งก็จะมอบให้โรงพยาบาลจังหวัดสกลนครด้วย และอีกส่วนหนึ่งก็จะมอบให้ มูลนิธิเมตตาธรรมมูลนิธิ ที่เหมือนโปเต็กตึงสกลนครนั่นแหละส่วนหนึ่งด้วย และจากนั้นเราก็จะมอบข้าวสารไข่ แล้วก็ เงินคนละ200ต่อผู้ยากไร้ที่จะเข้ามารับ เพราะฉะนั้นกองบุญอันนี้กองกุศลอันนี้ก็เปิดโอกาสให้ทุกท่าน ได้มาร่วมกันบริจาค ร่วมสมทบ ในกองบุญอันนี้ จะร่วมบริจาคโลงศพ คนละกี่โลงหรือคนละมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังของแต่ละท่านแต่ละคน ก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านทุกคนได้มาร่วมกุศลอันนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ แล้วอีกอันหนึ่งวันนี้เนี่ยคณะที่นั่งอยู่แถวหน้านี่ ก็คณะ ชาวศิริราช มาตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้ว ก็เลยได้มาถ่ายทำ สารคดีศิริราชจะได้มาสัมภาษณ์ก็เกี่ยวเนื่องกับ การบริจาค ที่จะไป ผ่าเปลี่ยนหัวเข่าให้ชาวเนปาล แล้วก็จะเป็นการไปอบรมไปสอนไปอบรมไปฝึก ให้หมอเนปาลให้มีความสามารถ ที่จะผ่า เปลี่ยนหัวเข่าด้วยตัวเองได้ ต่อไปทางเนปาลเขาก็สามารถจะยืนอยู่ได้ด้วยปีแข้งของเขาเอง ในการผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่าให้แก่ชาวเนปาล ซึ่งเราก็ยอมรับว่าชาวเนปาลนั้นค่อนข้างที่เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะขาดเขินขาดแคลน ประชาชนนั้น ยากไร้มาก แล้วก็เป็นประเทศที่อยู่บนภูเขาล้วนๆ ก็มีโรคประจำเยอะมากคือโรคหัวเข่าเสื่อมหัวเข่า เสียไป พิกลพิการก็มี ในเรื่องหัวเข่า ก็เลยเป็นโอกาส ที่จะได้แทนคุณ จะได้บูชาคุณพระพุทธเจ้า แล้วก็แทนคุณแผ่นดินเกิดของพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าประสูติที่ลุมพินี ซึ่งทุกวันนี้ก็คือประเทศเนปาลนั่นเอง แล้วการที่ไปอบรมไปฝึกสอนหมอเนปาลและผ่าเปลี่ยนหัวเข่าให้ชาวเนปาล ก็ไปทำที่ลุมพินี ซึ่งวันนี้เนี่ยคณะทีมนี้ทีมถ่ายทำก็มาถ่ายทำ ตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้ว แล้วเช้านี้ภาคเช้านี้ก็ไปถ่ายทำตอนบิณฑบาต แล้วเดี๋ยวภาคสายตอนสายนี้ก็คณะหมอศิริราช ท่านก็จะลงเครื่อง แล้วก็จะเข้ามาในวัด ก็มีกิจกรรมในการที่จะมาสัมภาษณ์มาถ่ายทำ อะไรต่ออะไรต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับ การจะไปผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่าให้ชาวเนปาล อันนี้เราก็เปิดรับบริจาคก็มีบัญชีให้ผู้ที่มีความมีศรัทธามีความศรัทธาความเลื่อมใสที่จะสนับสนุนโครงการนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไป ก็ต้องอาศัยคณะศิษยานุศิษย์ ก็คือพวกเราท่านทั้งหลายนั่นแหละ ร่วมไม้ร่วมมือกันตามกำลังของแต่ละท่านแต่ละคนในการบริจาค สนับสนุนส่งเสริม ให้กิจกรรมอันนี้ซึ่งเป็นกิจกรรม ที่ดีมาก และคงงดงามมาก เพราะได้มีโอกาสที่เราจะได้ทำคุณบูชาพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วก็แทนคุณแผ่นดินเกิดของพระพุทธเจ้าด้วย เราต้องยอมรับว่าพวกเราชาวพุทธนั้นเป็นหนี้บุญคุณ ของชาวเนปาลของ แผ่นดินเนปาลมาก เพราะแผ่นดินนั้น เป็นแผ่นดินที่อุบัติเกิดขององค์ศาสดาเอกของโลก พวกเราที่ได้รับ ธรรมะสืบกันมาทุกวันนี้ ก็เกิดขึ้นมาจากองค์ศาสดาที่อุบัติเกิดขึ้นมา ที่ประเทศเนปาล เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นการแทนคุณแผ่นดิน เนปาลได้อย่าง ดียิ่ง อันนี้ก็ขอ เชิญชวนคณะศรัทธาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ ทุกท่านทุกคน ที่ได้ยินเสียงนี้หรือจะบอกกล่าวต่อไปกันก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา ให้ได้ร่วมบุญอันนี้กันเพื่อให้สานต่องานบุญอันนี้กิจกรรมอันนี้ ให้สำเร็จไปด้วยความเรียบร้อยและงดงามที่สุด ให้ชาวเนปาล ที่เป็นสายเลือด ของพระพุทธเจ้า ออกพร้อมกันในการไปในการจัดกิจกรรมอันนี้ ก็มีท่านเจ้าคุณ พระธรรม วิสุทธิพระธรรมสักยะวงศ์วิสุทธิ์ ซึ่งท่าน เป็นพระเนปาล เป็น สักยะวงศ์ คือเชื้อสายโดยตรงมาจากพระพุทธเจ้า ตระกูลเดียวกับพระพุทธเจ้า ท่านมาบวชอยู่ที่วัดบวรนิเวศ แล้วก็ได้รับพระราชทาน สมณศักดิ์เป็นพระธรรมแล้ว ก็ท่านก็จะไปร่วม พร้อมกัน ในกิจกรรมอันนี้ก็จะไปเนปาลด้วย และโครงการอันนี้ ก็จะคณะทีมหมอศิริราช พร้อมกับ พวกผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็จะไปได้ ไปผ่าไปสอนไปอบรมหมอที่เนปาล ในวันที่1ตุลา กลับมาวันที่6ตุลาใช้เวลา6วัน ที่จะไปประเทศเนปาล แต่ทางคณะคุณหมอก็ได้เดินทางไปตรวจสอบโรงพยาบาลพื้นที่ที่จะไปใช้เป็นพื้นที่ในการทำงานครั้งนี้แล้ว ก็รู้สึกว่าในเดือนกรกฎาคมก็จะเดินทางไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปคัดเลือก ผู้ที่ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่า ดูความจำเป็นเร่งด่วนมากน้อยขนาดไหน ก็จะไปคัดเลือกไว้ก่อน แล้ววันที่1 ตุลาถึงวันที่6 ตุลาก็จะเป็นวันที่ไปผ่าตัดไปเปลี่ยนไปสอนไปอบรม หมอที่เนปาล เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข่าวสารงานบุญ ที่จะแจ้งให้คณะศิษยานุศิษย์ ผู้ที่มีความเคารพเลื่อมใส ศรัทธาในงานบุญอันนี้ ให้ทราบ และเพื่อจะเปิดโอกาสให้ทุกๆท่านได้มาร่วม ในกองบุญอันนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคน เอานะรับพรรับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชันตุสัมภโร วินัยสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จายตารโรธรรม วัฏานติ โยวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยติยาสาน โดยทารโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชายาเสติธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจา โภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจายุจา ชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังรักขันตุสาปเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวตายสทาโสติภาวันตุเต